ครับเทียบให้ดูว่า Deco เดิมๆกับ Deco ที่ modify มาแล้วนะครับ มีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับสองคันนี้นะครับ ทางทางนี้เนี่ยนะครับทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็น Deco รุ่น Super แปด ที่เป็นรถเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีการ modify อะไรเดิมๆจากโรงงานนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยจะเป็น Zilla นะครับ ก็มีการทำ modify มาแทบจะทั้งหมดเลยนะครับอ่าอันนี้ accessory ต่างๆนะครับ ก็ตามแล้วแต่สะดวกว่าจะชอบแบบไหนนะครับ ที่วางมือถือชิวหน้าค้ำแฮนด์กล้องกระจกข้างอะไรอย่างนี้นะครับ ต่างๆ ก็ใส่เพิ่มมานะครับ หรือแม้กระทั่งที่ชาร์จไฟก็ทำเพิ่มนะครับ ที่ชาร์จในที่นี้หมายถึงว่าที่ชาร์จพวกมือถืออะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อให้รองรับการชาร์จขณะที่เราขี่อยู่นะครับ ถัดมาก็ตัวมอเตอร์นะนะครับ มอเตอร์นี่ก็มีการ modify เล็กน้อยนะครับ มีการพันขดลวดใหม่นะครับแบตเตอรี่นะครับ ก็มีการเพิ่มขนาดความจุ เพิ่มโวลต์นะครับ เพื่อให้วิ่งได้ไกลขึ้น ความเร็วสูงขึ้นนะครับ โช้คอัพนะครับ ก็เป็นโช้คอัพที่เปลี่ยนไปเป็นของชัยโย ระบบชาร์จนะครับ ก็จะเป็น เอ ซี Type ทู นะครับ เป็นมาตรฐานเดียวกับพวกรถยนต์ ก็จะมีตัว On Board Charger อยู่ใต้นี้นะครับ นะครับ ก็ทำให้เราไม่ต้องพก charger นะครับโช้คหน้าก็มีการปรับเซตใหม่ ให้มันมีความเกาะถนนนุ่มนวลมากขึ้นนะครับตัวไฟหน้าเดิมที่มันเป็นฮาโลเจนเนี่ย เราก็ไปเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี นะครับ เต็มระบบเลยทั้งไฟเลี้ยวด้วยนะนะครับ ไฟเลี้ยวท้าย ไฟท้าย ไฟเบรกนะครับ ระบบไฟทั้งหมดก็เป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ ยางก็มีการเปลี่ยนใหม่เป็นของ Heritage การชาร์จเดิมเนี่ยก็ยังชาร์จได้ กรณีที่เราอยู่บ้านเราเสียบปลั๊กก็ยังสามารถเสียบได้นะ ยังสามารถเสียบด้วยสายสายปลั๊ก เอ ซี Type B ได้ธรรมดานะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ระบบการชาร์จเขาก็ต้องใช้อะแดปเตอร์หรือว่า on board charger เนี่ยไม่ใช่ on board เป็นอะแดปเตอร์นะครับ เสียบเข้ากับตรงนี้นะครับของรถ ลักษณะลักษณะของตัว charger จะเป็นแบบนี้ เหตุผลในการ modify เนี่ยก็คือเราต้องการเพิ่มสมรรถนะให้สูงขึ้นนะครับ ขี่ได้ไกลขึ้น แล้วก็ชาร์จเร็วขึ้นนะครับ และความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ประมาณว่าใครจะต้องการปรับปรุงในเรื่องไหนบางอย่างเนี่ยมันก็สามารถทำได้เลย เช่นโช้คอัพเดิมเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้เร็วนะครับ แล้วก็เรื่องของยางอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมในการใช้งานนะครับ จริงๆ รถเดิมๆผมว่ามันก็ขี่ดีนะ ต้อง ขี่ในระยะทางที่มันจำกัดนะครับ คือ ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรถึง หกสิบ กิโลเมตร นะครับ ต่อชาร์จ ซึ่งความเร็วก็ไม่ได้สูงนะครับ มันก็ตอบโจทย์ในเมื่อถ้าคุณต้องวิ่ง Delivery ทั้งวันหรือ อามีระยะทางไกลนะครับ ที่ต้องวิ่งเนี่ย ก็จะทำให้ ไฟมันไม่พอแบตเตอรี่มันน้อยไป ต้องชาร์จถี่ขึ้นบ่อยขึ้น ก็อันนี้เป็นแนวทางให้ดูมันมีอะไรเพิ่มเติมแตกต่างกันบ้างนะครับ งบประมาณก็มันก็ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นช่างหรือ อุปกรณ์นะครับ หรือตัวเราเองสามารถทำได้ในบางอย่างเนี่ย ในเรื่องของค่าใช้จ่ายมันก็จะลดลง เรามีทักษะทางช่างเนี่ยที่เราสามารถ จะแพ็คแบตเตอรี่เอง หรือว่าตัดต่อเชื่อม หรือมีความเข้าใจในระบบเนี่ยเราก็สามารถทำเองได้โดยการหาซื้ออุปกรณ์นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีความชำนาญก็สามารถให้ช่างทำได้ หรือ สั่งสำเร็จรูปมาประกอบเองก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่ที่ในที่นี้เนี่ยคือมันอาจจะต้องหมดประกันนะครับ ถ้าเราทำในส่วนของการ modify ชุดขับเคลื่อนกล่อง control อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องยอมรับนะครับ แต่สิ่งที่ได้มาผมว่ามันขี่ดีขึ้นนะ สมรรถนะมันก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์การใช้งานเลยครับ อย่างคันนี้มันวิ่ง Delivery ทุกวันครับ วันละร้อยกว่าโลครับ ก็ ถ้าเป็นคันเดิมๆเนี่ยคงทำได้ไม่ดีนัก